ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วนอุทยานนะครับ เขากระโดงนะครับ ซึ่งเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ซึ่งดับลงแล้วนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะด้านบนก็เป็นวัดนะครับ วัด นี่ครับ ตรงนี้นะ เป็นวัดพุทธบาทเขากระโดงนะ อันนี้จะเป็นแผนที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจะมีโบราณสถานเนี่ยเยอะแยะเหมือนกันนะครับ จะเป็นแบบขอมซะส่วนใหญ่นะครับ ครับเราจะเดินทางไปกันตรงนี้นะ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ครับส่วนตรงนี้เป็นวัดพระพุทธบาทเขากระโดงอยู่ด้านอยู่ด้านล่าง นะ
บางทีก็ ไม้ลงกินได้
แต่ด้านบนตรงนี้ผมก็เห็นพระพุทธรูปอยู่ด้านบนด้วยนะ
การเก็บเกี่ยวมากิน ข้อสำคัญนั้นเดินป่าเดินดง บางทีก็เจอหนามเกี่ยวขอบช้ำ ถ้าไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชอันตรายกว่าจะถึงเขาคีรีวงกตก็ใช้เวลาเนิ่นช้า ทีนี้องค์เวสสันดรมัทรีกณหาชาลีมีวิธีการอย่าง
แล้วก่อนที่จะขึ้นบันไดนาคราชนะครับ เดี๋ยวผมมาดูตรงด้านล่างนี้นะครับ เอ่อจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับวนอุทยานภูเขาไฟ กระโดงนะครับ นะครับ มีพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ด้านบนนะครับ ครับมีต้นโยนีปีศาจด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกัน นี่เป็นปากปล่องภูเขาไฟนะครับ นี่ทางขึ้นบันไดนาคคือตรงนี้นะครับ มีรอยพระพุทธบาทจำลองครับ มีปราสาทเขากระโดงด้วยนะครับ เป็นปราสาทโบราณนะครับ แล้วก็มีผลโยนีปีศาจเป็นอย่างนี้นะ อ่าน่าสนใจครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันนะครับ ประมาณสองร้อยเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเก้าสิบเจ็ดขั้น อ่าก็คงจะเหนื่อยเอาการนะ โอเคเราลุยกันเลยครับ ลุยเลยครับผม เดินขึ้นแล้ว ครับเป็นบันไดพญานาคนะครับ พญานาคห้าเสียน ดูแล้วก็ช่วงแรกๆนี้จะไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะ แต่ช่วงใกล้ถึงจะชันขึ้นไป นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะค่อนข้างร่มรื่นครับ พอมาถึงตรงนี้ครับก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าปกคลุมไปด้วยต้นไม้นะ ก็ไม่จำเป็นต้องกางร่มขึ้นมานะครับ เพราะว่า แดดก็ส่องลงมาแล้วโดนต้นไม้เนี่ย บังแสงไว้นะครับ เป็นร่มเงาแล้วก็สดชื่นร่มเย็นดี ครับตรงนี้เป็น ภูเขาไฟนะครับภูเขาไฟเดิมในอดีตนะครับ คือดูข้อมูลแล้วมันมีอายุราวๆหลายแสนปีเลยนะ แต่ภูเขาไฟก็ได้ ก็คือว่าไม่ระเบิดแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มชันแล้วครับ ก็เลยเลยครึ่งหนึ่ง ของการขึ้นบันไดมาแล้วนะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนปลายและจะชันขึ้น ค่อยๆเดินนะครับ พอใกล้ถึงแล้วครับก็เริ่มชันนะ ก็เหนื่อยครับเพราะว่าเดินอย่างต่อเนื่องนะ แต่ขออย่า รีบเดินนะครับ บางคนบ้าพลังขึ้นไป โหนอนแผ่เลย ก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ใกล้ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมลองส่องกล้องไปข้างล่าง นี่ครับด้านล่างนะที่ขึ้นมา อีกนิดเดียวครับ อีกไม่กี่สิบขั้นก็ถึงแล้วครับ ถ้าเป็นฤดูฝนนะปลายฝนนะครับ ต้นไม้ก็เลยจะขึ้นเยอะ แม้จะเหนื่อยแต่ก็ไม่ร้อนมาก ถึงแล้วครับ ก็เล่นเอาเหนื่อยพอสมควรนะ แต่ก็คุ้มค่าครับเดินขึ้นมาเจอบรรยากาศสวยๆอย่างนี้นะ ครับก็จะเจอกับวิวทิวทัศน์นะ ด้านล่าง น่าจะเป็นตัวเมืองของบุรีรัมย์นะครับจะเห็นตึกรามบ้านช่องต่างๆเยอะเลย ตรงนี้เป็นปราสาท กู่โบราณ น่าจะเป็นแท่นหินนะครับ ตรงนี้เป็นปราสาทกู่โบราณนะก็จะประดิษฐานรอยพุทธบาทไว้นะครับ จะเห็นแท่นหินอยู่นะส่วนอาคารนี้น่าจะสร้างใหม่ ตรงศาลาตรงนี้นะครับแต่แท่นหินนี้เดิมๆจะเป็นศิลาแลง ตรงปราสาทศิลาโบราณตรงนี้นะครับ เป็นหินศิลาแลงนะครับแล้วก็ มีแค่บางส่วนนะครับแล้วก็สร้างศาลาตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มเติม นะศิลาแลงนี่เป็นศิลาโบราณเลยนะครับ ก็ภายในประดิษฐานรอยพุทธบาทไว้นะครับเป็นพุทธบาทพุทธบาทจำลองนะ ครับตรงนี้เป็นต้นโยนีปีศาจนะครับก็เป็นพยานรักแท้ปาจิตอรพิมก็คือเป็นตำนานเรื่องเล่านะครับตำนานพื้นบ้านนะครับ คือ ต้นโยนีปีศาจเนี่ยนะครับก็คือชื่อพื้นเมืองเนี่ย ชื่อว่า นะครับเขียนไว้นะครับ อ่านเอานะครับผมไม่อยากออกเสียงนะครับ แล้วก็ ลักษณะนะครับจะคล้ายๆเป็น รูปของอวัยวะเพศหญิงนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับขนมันนะจะเป็นอย่างนี้ มีปลูกอยู่ที่ด้านบนเขากระโดงตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้เป็นวิวนะด้านบนนะครับ ก็จะประดิษฐานครับพระพุทธรูปนะครับขนาดใหญ่นะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะครับมีพระนามว่า พระสุภัทรบพิตรนะครับตรงนี้นะ องค์ขนาดใหญ่เลยครับ ครับวิวก็สวยนะถ้าเกิดมองฝั่งนู้นนะไกลๆตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นสนามกีฬา ไอ Mobile Stadium นะครับก็คือสนามกีฬา ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งห่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ครับทีนี้จะไปปากปล่องภูเขาไฟกันนะครับซึ่งก็ดับลงแล้วนะภูเขาไฟที่นี่ นะ อ๋อตรงนี้เป็นสไลเดอร์ นี่ครับสไลเดอร์เลื่อนลงไปได้เลยใครไม่อยากเดินลงนะครับ นะ นะครับหรือเรียกว่าสไลเดอร์นะครับภาษาอีสานนะครับ เขาห้ามเล่นตอนล่องเปียกนะครับ อ่านี่ครับเด็กลงไปแล้วครับโอ้โหไหลเร็วจริงๆครับ อ๋อแต่มันค่อนข้างฝืดนะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำหน่อยเนี่ยจะลงเร็วกว่านี้ เด็กชอบเล่นครับ สไลเดอร์ลาวา เราเดินลงแล้วกันครับ ตรงสไลเดอร์เนี่ยเด็กเล่น ครับด้านบนนี้ก็เป็นยอดเขากระโดงนะครับก็คือเป็น ยอดเขาภูเขาไฟเดิมนะฮะซึ่งดับลงไปแล้วนะครับมีอายุโอ้โหมาราวเก้าแสนปีนะ ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ไปเลยนะครับที่นี่ อ่ะร่มรื่นครับว่าเด็กชอบเล่นนะฮะ ไหลลงมาอย่างเงี้ย ก็เดินลงไปดูปากปล่องภูเขาไฟนะก็ยังไม่ถึงนะครับแต่ใกล้ถึงแล้วแหละนะตรงนี้ ข้างหน้าเราเอง เดินมาเรื่อยๆครับก็จะเห็นประติมากรรมมนุษย์สมัยปัจจุบันนะฮะ <laughs> ก็เจ้าหินมากองกองเล่นกันในวันนี้นี่ครับ ก็ไปที่ไหนถ้าเกิดว่าเจอกองหินอย่างเงี้ยมันก็ก็มีการตั้งกันอย่างเงี้ยครับโดยทั่วไปนะครับ <laughs> ก็มีการเขียนป้ายคำขอความร่วมมือนะ ไม่ให้ก่อหินบริเวณที่นั่งและทางเดินนะครับ
แต่ก็มีก่ออยู่
ก็นี่ก่อตรงนี้ อ๋อ <laughs> ไปก่อตรงที่นั่งด้วยนะครับ ที่นี้ก็ไม่อยากให้ก่อที่นั่งนะครับ เพราะว่ามันจะรกนะครับ ก่อใครจะก่อก็ก่อได้นะ ตรงอื่นนะครับ
ก่อทำไม
อันนี้ไม่รู้ก่อทำไม <laughs> เห็นก่อกันแหละ ก็เลยก่อตามๆกันมานะครับ เนี่ยทั่วทั่วบริเวณอ๋อ นี่ต้นแปะ ซึ่งไม่รู้จักแล้วชื่อแปะนะครับ ก็พระเจ้าหลันเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับ ทรงปลูก อ่า ผมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนนะเดินต่อไปครับ ว่าตรงนี้หรือเปล่าปากปล่อง เออ น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้นะเป็นปากปล่องภูเขาไฟเดิม นี่ครับ เป็นปากปล่องภูเขาไฟนะฮะ ก็จะทำทางเดินโดยรอบ ผมถ่ายรูปแป๊บหนึ่งทีนี้มันจะมีสะพานนะ สะพานแขวนด้านโน้นนะครับ สามารถขึ้นไปได้นะอ๋อ เป็นร่องลึกลงไปอย่างนี้เลยครับ
ร่องนี้ร่องอะไร
ปากปล่องภูเขาไฟ อายุ เก้าแสนปี
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นบ่อภูเขาไฟ
น่าจะมีหินภูเขาไฟแล้ว เฮ้ย เราเดินมา ตรงนู้น ตรงนู้น ตามทางเดินเดินเดินขึ้นสะพานแขวนกันครับ
ข้ามไป ทางนี้มันมีแต่ทางโน่นเด็ ไปไม่ได้หรอกกลับทางเดิม
นี่อยู่บนสะพานแขวนแล้วครับเนี่ยจะเป็นปล่องปล่องภูเขาไฟตรงนี้นะ ด้านบนนั้นเป็นพุทธรูปนะครับปางสมาธิด้านบนนะพระสุภัทรบพิตร ใครที่กลัวความสูงเนี่ยก็ไม่กล้าเดินนะแต่ผมก็ธรรมดานะครับ ก็เดินได้นะ ปกติ จะเป็นแอ่งลึกอย่างนี้นะ คือว่าบนยอดเขาเนี่ยจะเป็นแอ่งลึกลงมานะครับเป็นปล่องภูเขาไฟเดิมนะ ก็เรียบร้อยนะครับไปดูแล้วปล่องภูเขาไฟนะก็เหมือน แอ่งลงไปนะครับ อยู่ยอดเขานี่แหละนะครับเป็นแอ่งลึกลงไป เดี๋ยวกลับแล้วครับแล้วก็ไปที่อื่นต่อ เดี๋ยว
ทางนี้แหละคุณผู้ชม ก็ไปทางเดียว
เดี๋ยวเดินกลับแล้วครับ ครับบรรยากาศโดยรวมก็บรรยากาศดีนะ ก็เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจสำหรับครอบครัวนะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็มาที่ บุรีรัมย์เนี่ยหลายคนนะก็มีความตั้งใจที่จะมาดูสนาม ฟุตบอลนะครับของทีมบุรีรัมย์ด้วยนะครับแล้วก็ที่นี่ก็อยู่ไม่ห่างไกลกันนักนะ ก็แนะนำให้มากันนะครับ